สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใสนะครับผม และวันนี้ผมก็อยู่ตรงหน้าบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนเข้าไปดูในงานแต่งนะครับผม ว่าบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามผมมาได้เลยนะครับผม ก็นี่จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะครับผม ก็จะมีซุ้มถ่ายรูปนะครับผม ก็จะมีภาพของเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวมาตั้งโชว์นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีการถ่ายรูปกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับ ในหน้าทางเข้าตรงนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมมาเจอกับญาติๆ นะครับผม แล้วก็น้องมิรินครับผม Hello Hello น้องมิริน Hello เอ๊ะ เขินๆ ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ครับผม เดี๋ยวถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาเจอครับพี่หนึ่งครับผม พี่หนึ่งแล้วก็ สจ.โชค เวชกิจนะครับผม ก็จะมาในงานด้วยนะครับผม และตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มถ่ายรูปนะครับผม ก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้นะครับผม ต่างๆ นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะมีญาติๆ นะครับ มอบของที่ระลึกให้กับทางเจ้าสาวนะครับ ก็จะเป็นผ้าถุงของกะเหรี่ยงนะครับผม ก็สวยงามเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาทักทายเมื่อกะดานะครับ โอ้โห วันนี้หน้าตาสดใสก็สวยด้วยนะครับ เจ้าสาวของเรานะครับผม ถัดมาทางนี้นะครับผม ก็จะเป็นเจ้าบ่าวนะครับผม วันนี้ก็จะหล่อพิเศษเลยนะครับผม นี่ครับ ถัดมาจากซุ้มถ่ายรูปนะครับผม ก็จะเป็นของที่ระลึกนะครับผม ที่จะมอบให้กับผู้ที่มาในงานแต่งครั้งนี้นะครับผม ก็จะเป็นแก้วนะครับผม ก็จะมีสติกเกอร์แปะนะครับผม เป็นงานแต่งงานครั้งนี้นะครับผม ก็สวยงามเลยนะครับผม และทางนี้นะครับ ก็จะมีญาติๆ ของผม น้องสาวของผมนะครับผม ที่ถ่ายรูปกับคู่เจ้าสาวเจ้าบ่าวในวันนี้นะครับผม และคนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเยอะขึ้นแล้วนะครับผม ก็ถ่ายรูปกันไปก่อนนะครับผม ก็ผมก็จะไม่ค่อยถ่ายรูปสักเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวจะมายืนแอบข้างเจ้าบ่าวบ้างนะครับผม ญาติๆ นะครับผม ก็จะเตรียมการเอาข้าวใส่ถุงให้แขกนะครับผม เพื่อที่หลังจากเสร็จพิธีแล้วเราจะได้ทานข้าวด้วยกันนะครับผม ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆของเจ้าสาวนะครับผม ก็เตรียมตัวนะครับที่จะเฝ้าประตูนะครับ ด่านแต่ละด่านนะครับ ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูไปชมบรรยากาศทางเจ้าบ่าวนะครับ และญาติๆของเจ้าบ่าวนะครับ ที่จะตั้งขบวนนะครับ เดินเข้ามาอย่างบริเวณบ้านของเจ้าสาวนะครับ ไปดูไปชมว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับผม ว่าจะสนุกสนานแค่ไหนก็มาติดตามดูได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน ก็นี่ก็จะเป็นขบวนของเจ้าบ่าวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม
ฝากลูกได้แต่จะไปฝากเต้านะ
ถูกนะ
เพราะว่าจะขออนุญาต เปิดทางให้ได้หรอครับ เพราะว่าจะมาอาศัย ก็อยากจะเข้าไปเลยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ ต้องถามด้วย ผมก็ทำงานอยู่กับคุณครูขออนุญาตเข้าฟรีได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ค่ะอันนี้เดี๋ยวต้องถามเจ้าบ้านด้วยนะคะ
ต้องให้เข้าทางนะ มีอะไร
มาบ้านไหนเจ้า
ฮะ
มาบ้านไหนเจ้า
เพราะว่าตั้งใจก็มาทางไกลพุทธป่าลานซิตี้แต่ว่าอยากจะมาขอฝากลูกฝากเต้าไว้ทางขุนยวมว่าทางนี้อุดมสมบูรณ์นะครับอากาศก็เย็นดีก็เลยจะมาฝากลูกฝากเต้าให้เป็นลูกเป็นเต้าที่นี่พอที่จะอนุญาตได้ไหมครับ
เจ้าบ่าวอยู่ไหนล่ะ
อยากเห็น
เจ้าบ่าว
เอาครับผ่านด่านเข้าไปได้แล้วนะครับผมกว่าจะผ่านได้ก็นานเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขอแบ่งคนละเกิดคนละสิบ
3 3 1 3 3 3
นี่ครับน้องเขย ลูกชายผมพอดีครับ ลูกชายผม ไม่ผมไม่ได้ดื่มครับว่าให้ ขอทานนะครับ ขอทานครับขอทานครับ
นี่ผ่านด่านเข้ามาแล้วครับผม
เอา ตอนนี้เรื่องทางบอก เอาละตอนนี้ เจรจากันเลย ต่อรองกันเอาเลย
ยังครับ
เจ้าสาวยังออกมาเพื่อ เอาช่วยกันนับเนอะ
ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผม เจ้าบ่าว จะ ไปหาเจ้าสาวนะครับ ก็ต้องผ่านด่านหลายด่านเลยนะครับผม
นะครับ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับที่มาสู่ขอ ฝ่ายเจ้าสาวนะครับจากพี่น้องปลานน้องพบกับพี่น้องตำขุนยวมสาวสวยแห่งขุนยวมนะครับวันนี้ก็จะเจรไน คือเป็นทองแผ่นเดียวกันนะครับแล้วก็กลายเป็นเพชรพลอยคือดีคืองามนะครับทองรับทองเลยคือสุดสมบัตินะครับโอ้แก้วมืดขนาดนัก
แล้วสีพื้น
แล้วสีพื้นพิธีกรได้กี่นี้อ๋อแหละ ว่าเรียนกว่านะ พิธีกรกินแล้วครับ ครับตอนนี้ถ่ายรูปจะน่าถึงเวลานะครับที่พิธีมั่นในกรรม ถ่ายรูปครับช่างภาพเก็บเป็นที่ระลึก เก็บไว้เป็นสักขีพยาน
เอาไว้ขึ้นนะก็แม่
เอา
เอา
สวมแหวนมั่น
ไหว้เอาไหว้เอาก่อน
เจ้าสาว ไหว้ก่อน
เฮ้ย
มันมาต้องอีถูกแล้ว
แม่
ไหว้
ไหว้ไว้ก่อนเอายามไว้ก่อนเอาเลิกยามไหว้ก่อน
โอ้เจริญ เจริญเจริญ
เขาจะไหว้เธอวันเดียวนี่แหละ
เจ้าบ่าวมีใจเอียดีแล้วนะจะต้องไหว้เมียก่อน
แสดงว่าเขาเคารพเมียครับ
เคารพเมียดีที่สุด
เป็นคนที่ใส่ดี
เจริญเจริญ
นั่นแหละ
นั่นเจรไนนะครับจาก
ผู้หญิงก็ไหว้คืนแล้วก็รับ
ทองกลายเป็นเพชรนะครับ
ไหว้ตอบอ้าวไหว้
รับไหว้ดิไหว้ดิไหว้ดิไหว้ถ่าย
ไหว้รับไหว้ตอบ
ไหว้งามๆเลยครับ
ว่ารับถูกต้องแล้วเพราะต่อไปเธอจะไหว้เขาตลอดไป มีวันเดียวเนี่ยที่ผู้หญิงไหว้
โดน แก้วมืด เอาละครับ เอาลูกรับไหว้กับลูกไหว้กับตอนนี้ไหว้แม่ ดีใจทั้งสองคนเห็นเขาก็ดีใจแป้นเหมือนกัน ให้นึกถึงสมัยก่อนจะปิ๊กไปแต่งงานกับนะ เอาถ่ายรูป เอาแม่ไปนั่งคือแม่ไปนั่งตรงนั้น เอาละครับ เรียบร้อยเนาะผูกมั่นกันไปเรียบร้อยตอนนี้ จะต้องจ่ายเงิน อันนี้คือค่าน้ำนมสินสอดทองมั่น
นั่งลงอ่ะ เอานับ
ดังๆไอ้ยา
ด้วยครับนับด้วย เอาให้นับเลยให้นับว่าถูกต้องไหมที่ตกลงกันไว้อ่ะ
สาธุนี่แหละครับเงินต่าง อันนั้นแม่เจ้าสาวเอาไปเลยแบกขึ้นไปห้องหอไปเลย
ได้ เอาตังไปข้างๆแล้วก็ได้
เอาไว้ให้มันก็ได้แม่มันดึงมาหายไปไหน
อีแม่บอกนับดูกะครับว่าเงินปลอมกะ
มันดึงมาหายไปที่ไหนนี่นะ
พอดีกระเทียมบ่ได้ขายบ้านผมอ่ะ
เนาะ ครับอันนี้ก็เข้าพิธีเรียบร้อยนะครับ ก็จะถึงพิธีที่จะผูกข้อไม้ข้อมือนะครับคู่สมรสวันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวนะครับน้องกนกอรกับเมทัศน์ มอบของเลยเหรอ มอบให้ใครมอบให้ลูกสาวได้เลยเอาไม่ว่ากันช่วยมุกราคาแพงเดินทางมาจากจังหวัด กระบี่ เอาละครับวันนี้โอ้ยินดีตัวเนอร์ แม่แหละอ๋อ มันเข้มหนักวะ เอาต่อไปนะครับมงคลสมรส ท่านพ่อกำนัน คุณยวงกำนันทวินดีเกษตรกับแม่กำนัน
โดนอะไรอ่ะ
นะครับ
โดนอะไรอ่ะ
พ่อกำนันไป ครับ เอาสองอันกันเอาคนละอัน <laughs> ถ่ายรูปเป็นสักขีพยานไปแล้วลูกเข้าไปกัน ก้มกับลูกก้มมาเลย ครับ อันนี้อะไร เดี๋ยวไปอุทธรณ์ ละได้มงคลลูกมีวัน มงคลแบบนี้ก่อน เอามงคลการละ งาน แต่งงานสั้นแล้วนะ ครับนี่ก็เป็นการนะครับ โอ้ยขอบคุณท่านนายกครับ ผมเที่ยวเห็นว่าผม อะไรเวทนานะครับ ไม่ก็พอดีเสียงก็ดัง เอาปากพิธีกรแก้วให้ดัง
น้ำมือถือ เดี๋ยวมาเดี๋ยว
เร็ว
เฮ้ยกล้องไปไหน ออกแก้มือก่อน
ครับขณะนี้นะครับ ทางฝ่ายเจ้าสาว
ช้างออก
ข้างแม่ พอละ
เดี๋ยวดัง อ่ะตอนนี้ฝ่ายแม่นะครับ
เออ
ข้อมือ
เราก็จะมาเสียเสียด้วยอะไร
ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับเพื่อรับขวัญนะครับเป็นวันในวันนี้ และขอท่านรอง
นี่มา
นะครับรอง
ข้อมือละ
การจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
เรียน
ผู้เป็นอาของเจ้าสาวนะครับ ผูกข้อมือหลานเขยด้วยกันครับท่านรอง ฝ่ายเพื่อนเจ้าบ่าว นะครับถ้ามีของชำร่วยเพื่อนเจ้าบ่าวของชำร่วยมาของ ของชำร่วยเป็นไรเอามาแล้วนี่ก่อนนะครับที่คนมาดูแล้วจะได้ ที่คนทำไปแล้วก็เป็นอย่างนะครับ ฉะนั้น
นี่ก็จะเป็นพิธีมัดมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผม
การที่ คู่บ่าวสาวแต่ละคนจะมาพบปะกันนี่มันจะของง่ายๆนะครับ โซ่หาย ของบะเกมันหายากทั้งว่าเนาะ <laughs> เนาะ ของบะเกมันหายากที่สุดนะครับ ฉะนั้นก็การเจอกันแล้วก็ขอให้คู่บ่าวสาวเราได้ของรักของเรียนกันต่อไปเนาะ ตลอด ที่ขึ้นถึงวันนี้ตลอดไปนะครับ หญิงจะเป็นไฟหน้าชายก็ต้องเป็นน้ำชายเป็นไฟหญิงก็ต้องเป็นน้ำนะครับถึงจะอยู่คู่กันได้ รสชาติแห่งชีวิตในการครองเรือนนะครับพิจารณาจะได้ ชีวิตของพ่อใจก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับวันนี้นะครับ เจ้าเงาะเจอเอามาพิธีกรนี่ด้วย เอามาพิธีกร
อย่าไว้หน่อย
ข้างนอก
2 3 4 5 6
ตกหกมันขึ้น
ของพวกเธอเนี่ยมันต้องอย่างนี้อ่ะ
ใช่
พี่เธอก็แบบนี้แหละ เนี่ยฉันก็แบบนี้แหละ
พี่เธอใจถึงอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อ๋อถ้าหลานเนาะเธอต้องหลักหมื่นนั่นแหละถ้าหลาน
โอ้5 ปันโต๊ะ6 ปันขึ้น เจ้าสาวสักปัน
หกเลยค่ะ
เอาไปให้พิธีกรสักปันมาได้เหรอ เดี๋ยวพิธีกรขอสักปันพอละ
อ้าว มามามา นี่นะอยากรู้ตัวละ
เอาไหม
<laughs>
มัดบ่ได้แล้วก็
เอางี้เลยเนาะ
พวกเธอเนี่ย
เอางี้เลยเอางี้เลย
ฉันไม่ขออะไรมากนะให้พวกเธอ
นี่เลย
ใจดีล้ำ
อ่ะหาให้หลานแต่งไวๆแค่นั้นแหละ
มัดมือ
นะ
น้องเบา 6,000 บาท
ต้องกันหลานละ
โอ
ถ้าเธอ
้ เดี๋ยวจะมัดมือพิธีกร
ทะเลาะกันนะเธอคิดถึงว่าวันนี้เธอเหมือนไปกินหลาม
สักปันบาทก็พอละ ได้ปันพอละ
ขอบคุณครั
โอ้
บ
นี่นะครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ ส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือหอนะครับผม ก็ ทางด้าน เจ้าสาวก็เคารพเจ้าบ่าวนะครับผม แล้วก็จะมีภาพที่ ให้ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะครับ ได้นอนกอดกันนะครับผมก็ตาม ธรรมเนียมประเพณีครับพิธีนะครับผม ก็แล้วแต่ แต่ละ พื้นที่นะครับแต่ละ พื้นที่ต่างๆที่จะ create นะครับผมว่าจะมีรูปแบบ ยังไงนะครับผม
มีไหนครับ อ๋อยังพ้นเรื่องคุณโยมยังมาต่อเลยครับ คุณโยมต่อเลยครับเดี๋ยวพ่อแม่เจ้าบ่าวเข้ามาเนาะ โป่งแผ่นฟ้าปานล่างมีต้นน้อยลงมากันหลายเพิ่มโป่งกันมากันนัก นะครับเพื่อมาแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในวันนี้ก็ขอให้ท่าน อวยพรคู่บ่าวสาวแล้วก็จงมีความสุขความเจริญ
บรรยากาศกินข้าวนะครับ
นะครับ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาคู่บ่าวสาวมีความสุขความเจริญนะครับ ขอให้รักกันนานๆรักกันตลอดไป นะครับ เชิญครับ พี่น้อง เชิญให้พี่น้องเออพี่น้อง
จะโดด นี่ครับหลังจากกลับ จากงานแต่งนะครับเพื่อนทุกคน เช้านี้เจ้าเมโลก็กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผม ค่อยกินนะเมโลค่อยกินค่อยกิน ตัวใหญ่แล้วครับ ตัวใหญ่มากแล้วครับเจ้าเมโล